สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
บอย ศิริชัย เดือดจัดอยู่ๆก็โดนด่าหลัง แพรวพราวโพสต์แชทให้กำลังใจ เรียกได้ว่าก่อนหน้านั้นแพรวพราวแสงทอง หมอลำชื่อดัง ได้โพสต์แชทที่ทางด้านของหนุ่มบอย ศิริชัย ให้กำลังใจ จนทำให้คนเข้าใจผิดว่าบอย ศิริชัยเข้าข้างแพรวพราว ต่อมาทางด้านแพรวพราวก็ได้โพสต์ข้อความว่า เกิดเป็นแพรวพราวเฮ็ดหยังกะผิดหนอ ใครให้กำลังใจแพรวพราวคิดผิดหมด แบบนี้บ้อ และทางด้านของบอย ศิริชัย และแอนอรดีภรรยาของบอย ก็โดนแฟนคลับทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปต่อว่าทั้งสองคนเข้าข้างแพรวพราว ทั้งที่จริงแล้วทางด้านบอย ส่งแชทให้กำลังใจแพรวพราวเป็นแชทเก่า ตั้งแต่ปี 2567 ตอนเกิดเหตุการณ์ใหม่ๆ นั่นเอง โดยทางด้านบอย ศิริชัย และแอนอรดีได้ไลฟ์เดือดชี้แจงว่า คุณมาด่าผมผมส่งไปให้กำลังใจแพรวพราวตั้งแต่ 67 ตั้งแต่เขามีปัญหากันแรกๆแล้ว เราก็ทักไปหาทั้งแพรวพราวทั้งผู้ใหญ่บ้าน ผมก็ให้กำลังใจในฐานะเพื่อนพี่น้องทุกคนที่เขามีปัญหา กูไม่รู้ว่าใครผิดใครถูก กูไม่รู้เรื่องส่วนตัวใคร อย่างไรก็ตามทางด้านคนที่ด่าแอน อรดีกับบอย ศิริชัย ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษทั้งสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามก็มีคำถามจากชาวโซเชียลว่า แพรวพราวโพสต์แชทของบอยเพื่ออะไร ทั้งที่ก็เป็นแชทเก่า ถ้าจะโพสต์ก็น่าจะโพสต์ตั้งแต่ตอนเกิดเรื่องใหม่ๆแล้วหรือเปล่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ